ตัวอย่างอาหารและเครื่องดื่มที่ช่วยให้ผิวหยาบกร้านกลับมาสวยใส 1. เนื้อไก่ เนื้อไก่จัดเป็นโปรตีนที่มีไขมันและแคลอรี่น้อย แถมยังย่อยง่าย จึงเหมาะสำหรับหนุ่มๆสาวๆ ที่ต้องการลดน้ำหนักและอยากเสริมอาหารให้ผิว แต่นั่นยังไม่ใช่ประโยชน์ทั้งหมดของเนื้อไก่ เพราะในด้านผิวพรรณเองเนื้อไก่ก็ยังเข้าไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นและดูอ่อนกว่าวัยที่ควรได้ 2. ปลาแซลมอน การรับประทานปลาแซลมอนจะช่วยทำให้ผิวขาวใสและเรียบเนียน อาหารผิวสวยจากกรดโอเมก้า 3 ที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวเอาไว้ ให้ผิวเต่งตึงและดูสุขภาพดีและยังมีแร่ธาตุซิลิเนียมที่ช่วยป้องกันผิวไม่ให้โดนแสงแดดทำร้ายไปพร้อมๆกัน 3. นมถั่วเหลือง อย่างที่ทราบกันดีว่าถั่วเหลืองเมล็ดเล็กๆนั้นอุดมไปด้วยคุณประโยชน์หลากหลายชนิด ไม่เว้นแม้กระทั่งในเรื่องผิวพรรณเอง ก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวด้วยสารไอโซฟลาโวนซึ่งเป็นสารในพืชที่มีประโยชน์ทำให้ริ้วรอยที่มีดูจางลง หน้าขาวกระจ่างใสขึ้น และช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV ในแสงแดด และเป็นอาหารผิวที่หาดื่มง่ายอีกด้วย 4. ชาเขียว สำหรับใครที่ถึงวัยใกล้เลข 4 แน่นอนว่าต้องประสบปัญหาเรื่องริ้วรอยและความหย่อนคล้อยของผิวหนังที่ไม่กระชับเหมือนสมัยครั้งยังสาว แนะนำว่าให้เลือกเครื่องดื่มประจำตัวเป็นชาเขียวที่มีสรรพคุณปกป้องผิวจากมลภาวะแสงแดดและช่วยชะลอริ้วรอยแห่งวัยด้วยสารที่ชื่อว่าคาเทซินซึ่งเป็นอาหารผิวที่ช่วยบำรุงสุขภาพผิวให้แข็งแรงได้มากกว่าที่เคย 5. น้ำเปล่า ถ้าพูดถึงเครื่องดื่มที่ดีที่สุดสำหรับคนเรา และเป็นอาหารผิวที่ดีที่สุด คงจะหนีไม่พ้นน้ำเปล่า ซึ่งเป็นตัวช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกาย และช่วยปรับสมดุลภายในร่างกายให้ดีขึ้นได้ เพียงแค่เริ่มต้นดื่มน้ำให้ถึงวันละ 8 แก้ว เพื่อให้ร่างกายเกิดการอิ่มน้ำและส่งผลต่อผิวพรรณที่หยาบกร้านให้กลับมาสดใสและชุ่มชื้นได้อีกครั้งนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ